อันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิพามาเป็นอ่ามื้อนี้ค่อยสิมาอ่าเฮ็ดเวียกกลางคืนพี่น้องอันนี้แหละ เป็นผู้ชายกลางคืน ขีดยาง อ่าเนาะ นี่แหละ นี่แหละพี่น้อง น้ำยางเขาเริ่มมาแล้ว เฮ็ดหยังไง เฮ็ดหยัง
เก็บเห็ดปวก
โอ้เห็ดปวกเอ้ย
อืม เห็ด
นี่แหละพี่น้องเห็ดปวก
นี่ทั้งนี้
โอ้ตัวทางใด ปาดโถปาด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  เดี๋ยวคือลายแท้นี่
มาก็เห็นเห็ดปวก
ฮาตัว โอ้ นี่ เอออยู่พี่ก็มีเนาะ ฮาตัว ไอ้ยา
จะค่ะค่ะแล้วเก็บปุดออกมา
เฮ้
จะค่ะแล้วเก็บปุดออกมาเลยโย
นี่แหละพี่น้องเห็ดปวกอ่ะพุ่นก็มีเนาะ โอ้น่ะ
หามแช่มันลูกเต็ม
ฮาตัว โอ้ลายเติบได้นี่นะ
เออ โอ้ได้ไปขายอยู่ดอกบื้อนี่เนาะ
โอ้เห็ดปวกใหญ่ เอาไปขายหาเงินเติมกันพี่น้อง นี่แล้วนี่ก็เป็นอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งที่แบบว่า ได้เงินพอสมควรนะหาเห็ดปวกขาย โอ้นะพี่น้องมาทางนี้เขาก็เจออีกแล้วโอ้อันเก่า <laughs> กลับคืนมาแล้วเห็นอีก <laughs> โอ้เอื้อยข่อยแล้วก็สร้างเห็นเนาะนี่เนาะ นี่แหละ
มาเก็บกันเด้อพันนี้เด้อเก็บเห็ดปวกเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะเอื้อยข่อยแล้วกำลังสิจิ้มอ่ะ
บ่มีอันจิ้มได้เอาไม้จิ้มได้
จิ้มเนาะให้ไปได้ บ่เยี่ยงใส่ดูอ่ะจิ้ม จิ้มเลย
มันบ่มีอันจิ้มเนาะเขามาตัดยางเนาะ เขาก็งัดเอาเลยนี่
งัดงัดทางงัดเลย คือ
สิได้อันใช่
โอ้ตัว
จะได้กระเตะมีจะทางหลัง เอ้ยระดมนี่
เห็นแล้วข่อยเป็นคนป้าไว้
ที่บ่ซ่อนไว้
มีเท่า ไปเก็บซอยกันไป
เก็บนะไหมเก็บดอกบานมันดึงขึ้นลูก
โทนรถพี่น้อง ซี่มันต้องโทนรถนี่เด้อวิธีเก็บเห็ด นี่แหละวิธีเก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ดึงเอาไว้นี่แหละ ลกเอา
มันบานละ โอ้ยเช้านี่บ่ได้มานะนี่ปะโอ้ยบ่มานะนี่แนวใดก็ย่างมานะนี่แล้วเช้านี่นะ
ก็มาตัดยางนี่นี่คือว่าบ่ได้มาอยู่
บ่มาหากันเช้าหนใด มาหาตอนเช้าเนาะก็ย่างมานะนี่ ก็ย่างแถวทางพุ่น
เอ๊บ นี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ข่อยก็มาตัดยางแล้วอาจสิบ่ได้ค่อยลงคลิปไปได้เนาะเพราะว่ามันบ่มีสัญญาณ นี่แหละ อาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งพอได้หาเงินพอได้อัน
เติมบัตร
เติมบัตรแล้วก็เอาไว้ เอาคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่แหละเพราะว่าตอนนี้ YouTube ข่อยยังบ่ได้ผ่านกฎเนาะ ก็เลย มาหา <coughs> เงินซื้อบัตรพี่น้องเลย
ว่ายังบ่มีรายได้ในการ
ยังเปิดไลฟ์สร้างรายได้ยังบ่ได้คือช่อง YouTube ของหมู่ ก็เลยนี่แหละ ดิ้นรนพี่น้องเลย เพราะว่าบัตรเติมเงินมันก็แพงเนาะ เอาคลิปลงทีนึงนี่เทื่อนึงนี่ ต้องใช้บัตรเติมเงินสองใบพุ่นนะพี่น้องเอ้ย สามพันกีบ แต่ว่าสามพันกีบถ้าเราบ่มีรายได้เข้ามามันก็ เบิดหลายอยู่ นี่แหละจังใดก็ขอบใจสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งและก็คนที่เข้ามากดติดตามให้เนาะหรือว่าคนที่ยังบ่ได้มาติดตามก็แวะมาเบิ่งก็ขอมุกขอบใจหลายๆนี่แหละ ก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะพี่น้องเนาะนอกจากว่าความขอบใจนี่แหละ ตอนนี้ค่อยก็เก็บเห็ดปวก เก็บเห็ดปวกไปขายนี่ก็สิได้อยู่ประมาณบัตรเติมเงินสองใบพี่น้องเอ้ย พอได้เอาคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละ พี่อ้ายค่อยก็ เอื้อยก็เก็บก็อาจสิบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดเนาะเพราะว่ามันเป็นกลางคืน
ออกนอกแต่ว่า
นี่แหละ เนาะนี่ก็เป็นเวลา เวลาประมาณ อ่าตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าๆเราก็ยังบ่ได้นอนเนาะเพราะว่า มาขีดยางนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะตอนนี้เราก็เก็บเห็ดปวกแล้วแล้วก็สิมาขีดยางต่อแล้วพี่น้อง อ่ะก็สิขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ นี่แหละที่เห็นแสงไฟบ่แม่นแสงผีปอบเด้อพี่น้องเอ้ยไฟพี่อ้ายค่อย นี่แหละ